إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ท่านพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาที่รักและเคารพทั้งหลาย จงยำเกรงต่อพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเถิด การยำเกรงต่อพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้านั้น คือการปฏิบัติตามคำสั่งใช้ แล้วออกห่างจากสิ่งที่พระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ทรงห้ามเอาไว้ ท่านพี่น้องที่เคารพครับ มุสลิมของเราทุกๆคน ควรที่จะมีคำพูด คำกล่าวที่ติดปากเราอยู่ตลอดเวลา แสดงออกถึงเป็นคำพูดที่แสดงออกถึงความเป็นมุสลิม เช่นคำว่ามาชาอัลลอฮ์ คำว่าซุบฮานัลลอฮ์ เวลาเราพบเราเจอบุคคลใดก็ตามที่เขามีความเก่งมีความสามารถในเรื่องใดก็แล้วแต่การที่เราจะชมบุคคลหนึ่งบุคคลใดในความสามารถของเขา ให้เรากล่าวว่ามาชาอัลลอฮ์ เช่นกันวันนี้ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย เรามองเห็นสิ่งที่พระอัลลอฮ์สร้างเอาไว้มีความสวยสดงดงามวิจิตรการตาวันนี้เราไปเที่ยวท้องทะเลท้องทะเลสวยงามเรากล่าวซุบฮานัลลอฮ์ วันนี้เราไปเที่ยวขุนเขาไปเที่ยวน้ำตกมีความสวยมีความวิจิตรการตาเรากล่าวซุบฮานัลลอฮ์ ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายคำเหล่านี้จะต้องเป็นคำที่ติดปากเราอยู่ตลอดเวลา มีบุคคลหนึ่งบุคคลใดให้สิ่งของกับเรา มีบุคคลหนึ่งบุคคลใดช่วยเหลือเราเรากล่าวยะซากัลลอฮุค็อยรอน หรือกล่าวคำว่าชุกรอน นั่นเป็นการขอบคุณ แต่คราใดก็ตามท่านพี่น้องครับที่เราได้รับความโปรดปรานได้รับเนียมัตจากพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกับการกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์ ท่านพี่น้องจะสังเกตนะครับว่า ไม่ว่าเราอิ่มอาหาร เราทานอาหารเสร็จหลังจากอิ่มแล้วเราก็กล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์ ก่อนจะลงนอนเราเอาบิสมิกัลลอฮุมมะอามูตุวะอะฮยาพอตื่นนอนมา สิ่งแรกที่เราจะต้องกล่าวก็คืออัลฮัมดุลิลละห์ เราจะเข้าห้องน้ำเราขอความคุ้มครองจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าออกจากห้องน้ำมาก็กล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้เราได้รับเนียมัตได้รับความโปรดปรานเลื่อนตำแหน่งได้รับริสกีเพิ่มพูนมากมายเรากล่าวคำอะไรครับอัลฮัมดุลิลละห์ คำเหล่านี้ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายจำเป็นจะต้องติดปากเราอยู่ตลอดเวลาอัลฮัมดุลิลละห์อะลากุลลิฮาล ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดไม่ว่าจะอยู่ในสภาพใดก็ตามให้เรากล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านเป็นบุคคลหนึ่ง ที่คำว่าอัลฮัมดุลิลละห์ วะชุกริลละห์ อยู่ติดปากของท่านอยู่ตลอด จนกระทั่งท่านนั้นได้สมญาว่าเป็นผู้หนึ่ง ที่อยู่ในตำแหน่งมะกอมุชชุกูร ตำแหน่งที่ เป็นบุคคลซึ่งที่มีความรู้คุณจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย ถ้าหากว่าเราจะนับ ความโปรดปรานของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าที่ให้กับเรา ลองสังเกตดูนะครับ ท่านอุมัรอิบนุคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ก่อนจะล้มตัวลงนอนในทุกค่ำคืน ท่านอุมัรจะตรวจสอบจะเช็คตัวเองอยู่ตลอดเวลา ฮาซิบูกับละอันตุฮาซาบู ท่านอุมัรบอกว่าเขาจะตรวจสอบตัวเองท่านทั้งหลายจงตรวจสอบตัวเองจงชั่งน้ำหนักตัวเองว่าวันนี้ได้ทำความดีอะไรเอาไว้วันนี้ได้รับเนืมัตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าอะไรบ้างท่านพี่น้อง วันหนึ่งก่อนลงตัวลงนอนตั้งแต่ตะวันขึ้นจนกระทั่งตะวันตกท่านพี่น้อง เคยถามตัวเราเองไหมว่าเราได้รับเนืมัตอะไรจากอัลลอฮ์บ้าง เผลอๆเนี่ยนับตอนก่อนจะนอนเนี่ยลืมไปแล้ว ว่าตอนซุบฮ์เนี่ยเราได้อะไรบ้าง วันนี้เรามีลมหายใจวันนี้เรามีสุขภาพวันนี้เราได้ริสกีจากคนนั้นวันนี้เราได้ทานอาหารมื้อโปรด เผลอๆก่อนจะนอนลืมกันพี่น้อง แต่กระนั้นก็เถอะ บางคนไม่เคยนับเนืมัตจากอัลลอฮ์เลยไม่เคยขอบคุณจากอัลลอฮ์เลยไม่มีเวลา ที่จะขอบคุณอัลลอฮ์เอาละท่านพี่น้อง ถ้าวันหนึ่งทุกๆวันทำไม่ไหวท่านพี่น้องสัปดาห์หนึ่งลองทำครั้งหนึ่ง สัปดาห์หนึ่งทำครั้งหนึ่งแล้วลองนึกถึงเนี่ยมัดที่อัลลอฮ์ให้ลืมหนักกว่าทำทุกวันอีกท่านพี่น้อง แล้วถ้าเดือนหนึ่งนับทีนึงล่ะ เดือนหนึ่งเราเพิ่งจะมาตรวจสอบทีนึงว่าเดือนหนึ่งเราได้อะไรบ้างลืมนะเข้าไปใหญ่ปีหนึ่งล่ะ2 ปีล่ะ3 ปีล่ะไม่เคยนับเลย ลืมตามาเมื่อเช้านี้ตื่นมาอีกทีหนึ่ง40 ปีไปแล้ว50 ปีไปแล้วบางคน 60 ปีไปแล้วยังไม่เคยมีเวลานับเนียมัตของอัลลอฮ์เลยว่าได้อะไรมาบ้าง ไม่เลยแม้จะมีคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ที่จะติดปากเขา ในฐานะผู้ที่รู้คุณไม่เลยท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย และท่านพี่น้องลองนึกดู ว่าเช่นนี้ เราจะเป็นคนดีในสายตาของอัลลอฮ์ได้อย่างไร เราจะเป็นคนที่รู้คุณต่อ เนียมัตความโปรดปรานของพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้อย่างไร ท่านพี่น้องครับ เป็นที่น่าเสียดาย ที่พวกเราหลายๆคน ยังไม่พร้อมที่จะเป็นคนดีของอัลลอฮ์ ยังไม่พร้อมที่จะกลับเนื้อกลับตัวในวันนี้ ผมยกตัวอย่างให้ท่านหนึ่งท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย เป็นบุคคลซึ่งที่เขานั้นไม่เคยที่จะให้อัลลอฮ์รอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการละหมาด ครูคนหนึ่ง บ้านอยู่ย่านพญาไทเขาเป็นครูตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วอัลลอฮ์ยัรฮัมขออัลลอฮ์ทรงเมตตาเขาด้วยเถิด ละหมาดซุโบฮ์ที่บ้านเสร็จเรียบร้อย เข็นรถเข็นไป จอดอยู่หน้าธนาคารกรุงไทยย่านสีลมท่านพี่น้องเป็นอย่างนี้ทุกวัน ขายโรตีทอด พอถึงเวลาเที่ยงครึ่งของทุกวัน เขาจะมีวิทยุเครื่องหนึ่งเล็กๆเลย เมื่อก่อนจะมีรายการมุสลิม รายการฟังแปลผ่านคลื่นวิทยุ เมื่อก่อนหาฟังยาก ก็ต้องมีวิทยุ เอาไปเปิดฟัง พอถึงเวลาเที่ยงท่านพี่น้องครับเสียงอาซานดังขึ้น อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร หยิบป้ายมาวางเลย เขาหยิบป้ายมาวางเลยพัก5 นาทีเพื่อละหมาด ลูกค้ายืนต่อแถวกันจะเอาโรตีท่านพี่น้อง เพราะช่วงเวลาเที่ยง ช่วงเวลาพัก วัดใจเลยท่านพี่น้อง ระหว่างลูกค้ากับอัลลอฮ์ ให้ใครรอ วัดใจเลย งั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย ชายคนนี้ไม่ลังเล ได้ยินเสียงอาซานหยิบป้ายขึ้นมาวางพัก5 นาที สำหรับการละหมาด เขาไม่ต้องการให้อัลลอฮ์รอ ริสกียืนอยู่ตรงหน้า สตังจากในกระเป๋าของลูกค้าเนี่ยอยู่ตรงหน้าเลยท่านพี่น้อง แต่เขาก็ไม่ให้อัลลอฮ์รอ ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย หะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีบอกว่าอินนะลิลลาห์ แท้จริงแล้วอัลลอฮ์คือเจ้าของกรรมสิทธิ์ มีอาตะเราะห์มัน100เนียมัต อัลลอฮ์คือเจ้าของ100เนียมัต อันซะลามินฮาเราะห์มะตันวาฮิดะตัน อัลลอฮ์จะเอาแค่หนึ่งเนียมัต มี100นะ แต่อัลลอฮ์เอามาแค่หนึ่งเนียมัต ที่อัลลอฮ์จะประทานลงมา ให้กับใครบ้างท่านพี่น้อง บัยนันจิน วัลอินส์วัลบะฮาอิม วัลฮาวาม100เนียมัตท่านพี่น้องอัลลอฮ์ให้กับดุนยาเนี่ยเนียมัตเดียว ใครได้บ้างยินได้ มนุษย์ได้ สัตว์เล็กๆแมลงต่างๆได้หมดเลยสัตว์ใหญ่ก็ได้หมดเลย ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายโดยเฉพาะมนุษย์ ได้เยอะมาก จากเนียมัตของอัลลอฮ์ ซักคอรลานาฮาดาอัลลอฮ์บังคับทุกอย่างในดุนยานี้ให้รับใช้มนุษย์ ท่านพี่น้องลองสังเกตดูนะ ดวงอาทิตย์ มันเคยเกเรเราไหม และดวงอาทิตย์ที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยนะ เวอร์ชั่นเดียวท่านพี่น้อง ตั้งแต่นบีอาดัมจนกระทั่งถึงพวกเราเนี่ย ดวงอาทิตย์เคยอัปเดตไหม ไม่มีท่านพี่น้องอัลลอฮ์ให้รุ่นล่าสุดมาเลย ตั้งแต่วันเริ่มต้นที่มีดวงอาทิตย์จนกระทั่งถึงวันสุดท้าย ดวงดาวดวงจันทร์ สิ่งที่อัลลอฮ์ให้คือ รุ่นล่าสุดและอัปเกรดมาเรียบร้อยแล้ว แต่ของที่มนุษย์ทำเองขึ้นมาท่านพี่น้องต้องมีการอัปเกรดอยู่ตลอด งั้นเราลองคิดให้ดีว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ให้อัลลอฮฺอักบัรมนุษย์ได้รับ เนียมัตจากอัลลอฮ์มากมาย แล้วหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้บอกต่อไปอีกว่า อีก99วะอัครัลลอฮุติสอาตวะติสอีนะเราะห์มัต อีก99เราะห์มัตของพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยะรฮามุบิฮาอิบาดะฮูเยามัลกิยามะห์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเอาอีก99เราะห์มัตท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายเอาไปไว้ให้กับบ่าวของพระองค์ในวันกิยามะห์ ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายถ้าวันนี้ เราลองนึกดูนะ ถ้าในวันนี้ การที่เราจะเป็นคนดี การที่เราจะกระทำความดี เรายังให้อัลลอฮ์ต้องรอท่านพี่น้อง อัลลอฮ์ให้แค่เราะห์มัตเดียวดุนยาอีก99เราะห์มัตอัลลอฮ์ให้อาคิเราะห์อัลลอฮฺอักบัรเราก็รอไปเถอะ เราะห์มัตมากมายที่จะได้ในอาคิเราะห์อัลลอฮ์ให้เรารอบ้างท่านพี่น้อง เมื่อนั้นแหละเราจะเจ็บปวด ทั้งที่เรารู้อยู่วะลัลอาคิเราะตุค็อยรุลละกะมินัลอูลา บั้นปลายโลกอาคิเราะห์ละกะสำหรับเจ้าแล้วมันดีกว่าดุนยา ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและคนทั้งหลาย วันนี้ท่านพี่น้อง เราเป็นคนหนึ่งที่มีร่างกายแข็งแรง เราเป็นคนหนึ่งที่มีรถ จะเป็นจักรยานยนต์จะเป็นรถยนต์ท่านพี่น้องมัสยิดอยู่ที่ไหน มัสยิดอยู่ตรงไหน เราต้องเดินไป เราต้องขับไปเพื่อทำการละหมาด อย่าได้ลังเลในการที่จะทำความดี กลุ่มชนกลุ่มชนหนึ่งจะไม่เปลี่ยนต่อเมื่อเขาไม่เปลี่ยนตัวของเขาเอง คนคนหนึ่งจะไม่เปลี่ยน ต่อเมื่อเขาไม่เปลี่ยนหัวใจของเขาเอง แต่พฤติกรรมของคนคนหนึ่งจะเปลี่ยนได้ ก็ต่อเมื่อเขาเปลี่ยนหัวใจ หัวใจเปลี่ยนได้แค่5 วินาทีท่านพี่น้อง วันนี้เนี่ยเราขับรถไป ผ่านมัสยิดเราเห็นแล้วได้เวลาละหมาดเลี้ยวเลยท่านพี่น้อง ได้ละหมาดแน่นอน แต่ถ้าเราบอกว่าโอ้ยเดี๋ยวไปมัสยิดหน้าก็ได้ โอ้ยเดี๋ยวมีเวลาอีก เวลาละหมาดเป็นวาญิบมุวัสสะเวลาอีกยาวเดี๋ยวค่อยละหมาดก็ได้ท่านพี่น้อง ท้ายที่สุดแล้ว บางคนไม่ได้ละหมาด และบางคนก็ไปละหมาดท้ายเวลา ฟะวัยลุลลิลมุศอลลีนัลลซีนะฮุมอันศอลาติฮิมซาฮูน ดังนั้นความวิบัติ ความหายนะ จะประสบแก่คนที่มีหน้าที่ต้องทำละหมาด ที่พวกเขานั้นได้หลงลืมละเลยในหน้าที่ของพวกเขา ซอฮาบะห์คนหนึ่งท่านซะอัดบินอบีวะกอสเดินมาถามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบี มามะนะซาฮูน อะไรคือความหมายของคำว่าซาฮูน ทิ้งละหมาดหรือเปล่า ละเลยการละหมาดหรือเปล่า ก็ละท่านนบีนั้นได้บอกว่าอัสศอลาตุฟีอาคิริวักติฮา การละหมาดในท้ายของเวลา นี่ไม่ได้ทิ้งนะ คำว่าซาฮูนในที่นี้ไม่ได้ทิ้งละหมาด แต่คำว่าซาฮูนในที่นี้หมายถึงละหมาดท้ายเวลา นี่แค่เราละหมาดจะหมดเวลาอยู่แล้วเพิ่งจะละหมาดในท่านพี่น้องวัยรุ่นแล้ว งั้นการเป็นคนดีการกระทำความดีไม่ต้องรอท่านพี่น้องได้เวลาทำเลยนึกขึ้นได้ทำเลย ถ้าหากว่าเราไปปล่อยเราไปประวิงไว้ท่านพี่น้องครับท้ายที่สุดแล้วขาดละหมาด แล้วคนที่ขาดละหมาดเป็นยังไงมันตะรอกะฮะกอดกะฟัร หะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ ข้อจำแนกระหว่างพวกเรากับคนที่ปฏิเสธอัลอะฮดุลลซีบัยนะนาวะบัยนะฮุม การแบ่งแยกหรือว่าการแบ่งแยกกันระหว่างคนที่ศรัทธากับคนที่ไม่ศรัทธาในเรื่องของละหมาดอัสศอละห์การละหมาดเป็นตัวแบ่ง ใครเป็นคนปฏิเสธใครเป็นคนศรัทธาใครเป็นกาเฟรใครเป็นมุมิน อัสศอละห์การละหมาดเป็นตัวจำแนกมันตะรอกะฮะกอดกะฟัรใครทิ้งละหมาดแน่นอนเขากุฟรแล้ว อุลามะนี่ได้บอกว่าการกุฟรก็คือเศษ1/3ส่วนสูงของเราจนกระทั่งถึงปลายเท้า คนหนึ่งสูง150เมตรยกตัวอย่าง สูง150เมตรท่านพี่น้องแบ่งออกเป็น3ท่อนท่อนละ50 1 ใน 3ของเขาเป็นกาเฟรแล้วแสดงว่า50เซนติเมตรเขาเป็นกาเฟรไปแล้วสำหรับคนทิ้งละหมาด ดังนั้นเป็นเรื่องที่น่ากลัวท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายเราไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เราสามารถที่จะทำละหมาดได้ ดังนั้นครับท่านพี่น้องครับใครที่อยากจะได้รับเนืมัตจากอัลลอฮ์ตลอดเวลา ใครอยากจะได้รับเนืมัตจากอัลลอฮ์ตลอดวันนี้ออกไปขายของก็ขายได้ขายไม่หมดก็เกือบหมดอยู่ทุกวันวันนี้ใครออกไปทำงานเพื่อนร่วมงานดีผู้จัดการรักทุกคนที่ในทำงานไม่มีปัญหาอะไรเลยนั่นคือเนืมัตใครอยากได้ให้เนืมัตนั้นอยู่กับเราตลอดเวลาบรรดาอุลามะสอนอย่างนี้ อันเนีอามุวะฮียะตุน เนืมัตต่างๆประดุจดังกับสัตว์เปลียว สัตว์เปลียวเนี่ยท่านพี่น้องมันไม่เชื่องหรอกถ้าเราไม่ล่ามมันเอาไว้ถ้าเราไม่ใส่บังเหียนถ้าเราไม่เจาะสายสะพาย มันไม่อยู่กับเราฟะกอยยิดูฮาบิชุกร อุลามะบอกว่าการที่จะล่ามสัตว์เปลียวนี้เอาไว้ก็คือการมัดมันเอาไว้การผูกมันเอาไว้ด้วยกับ คำว่าขอบคุณ ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ คำขอบคุณอัลฮัมดุลิลละห์วะชุกริลละห์ให้อยู่ติดปากของพวกเราอยู่ตลอดเวลาเพื่อเรานั้นจะได้เป็นส่วนหนึ่งจากตำแหน่งเดียวกับท่านรอซูลุลลอฮ์นั่นก็คือมะกอมุชชุกูรนั่นเองอะกูลูกาลีฮาดาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. الله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اتقوا الله، اتقوا الله، أوصيكم وإياي أولا بنفسي بتقوى الله لطاعته لعلكم ترحمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب القبر وفتنتهما ومن عذاب النار. اللهم انصرنا برحمتك يا أرحم الراحمين على قوم منافقين، على قوم فاسقين، على قوم كافرين. اللهم انصرهم برحمتك يا أرحم الراحمين لمجاهدين في فلسطين وفي كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أهلك الكفر والإيمان وأذل الشرك والمشركين وأذل أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا بالصلاة.